ครับมาพอกับพ่อบ้านอุ่นนะครับ ติดผ้ากันไปทงหน้า นี่ มีคูถัง เห็นนี่คูถังกับเสียม สิไปคุดปูครับ อยู่หน้าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวจะไปว่าจะได้จักตัว
หน้าเนี่ยอ่ะอ่ะ เห็นกันนะ
จอดไว้ตรงนี้ ไปครับ
เสียงหน้าอันนั่น เสียงหน้าอันก็กันจุยบักโจเสียงหน้าปัตตันต่อย แต่น้ำซองเพิ่นเหยียบนี่ก็ต้องไปลองไปกิน
ทางไป
สอน เออมันเลยจะสบายถ้าต้องคืนพี่
พื้นที่มองนี่เด้
ถ้ามันจมน้ำ จมน้ำ ทางคนเขาขึ้นพี่มันเหลืออยู่รอเดียวสิไปจมที่ไหนต้องสองรอ
เอาของตากักก็ไม่อนุมัตินะ รอบสองทำไมมีเงินเข้าวะ
เอาปูครับ
อุ้ยอันนี้หู้บักไงนึกว่านี่หยังเขาไปในอยู่
งูสิ
มีปูอ๋อ แม่งหมดเลย ดิน โอ้ เบิ่งหูอ่ะ โอ้ หูน้อยบ่ได้ โอ้มีปู
นี่นี่นี่
ฮะดูวงวงนี้
นี่หรือว่าจะเอารูนี้นี่รูนี้ใหญ่กว่าเนี่ย
เดี๋ยวเอานี่ก่อน เอารูนี่ก่อน เฮ้ยมันมีหลายรูนี่
เอออยู่โซนนี่หลายหูอยู่ นี่จะหูเก็บ
แม่งมันนี่ คือเลิกเถอะล่ะ
ขุดจังซั่นบ่ได้กินดอกปูหาหาจนตายก็บ่ได้กินดอกขุดแต่หูเดียวนั่นหน้าเดียวจ้อรอจ้อรอบ่ได้ดอก
เสียมไหม
มันต้องไปว่าเสียมดอก
โอ้ เสียม เสียมไปการโอ้ มันลึก เบ้ามันดอก เสียมบ่เป็นตาเด้
จักฮูมันอยู่หม้องใดอยู่สับไปทั่วเบิ่งโอ้ย สับบ่ได้หาฮูเด้อสับอย่างเดียว
นี่รูมันลงไปนี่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 เห็นไหมเนี่ย เนี่ย
โอ้
โอ้โห มันสีได้บ่นี่
สิบ่ได้ตัวคันคันสับคือเธอมันบ่ได้ดอก
ไม่ใช่ดินมันเหนียว โอ้ยได้ตัวบนนอกพี่น้อง หายากปะนี่ หาอีปู
มันเหมือนได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่า
ฮะ
มันเป็นน้ำ
กบตัวนั้น
เฮ้ย
จริงเร่ง
กบกบน้ำเป็นน้ำ คันเป็นน้ำกบ หูกบตัวเป็นแปลนนั่น กบ
แม่นปะ
พอแล้วพอแล้ว
กบ
ยกกบเองเลยพอแล้ว พอแล้ว นี่ ได้ปูแล้วตัวหนึ่ง
เบิ่งดูมีกบบ่นั่น
นี่กบอยู่ซ้าย มีกบดอก
อ่านี่หูหนึ่ง
ไปเอารูนั้นก่อนรูใหญ่ๆนะที่นั้น
นี่รูใหญ่
หาแต่หูใหญ่ๆพอ เดี๋ยว
โอ้ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับ
ไหนรูใหญ่เมื่อกี้นี่
เออ
เอาแต่หูใหญ่ๆพอ
ไอเสียมบ่เป็นใจเด้ นี่ สภาพเสียมมึงอะ เสียมเอียงนี่ ดินมันเหนียว
สับแล้วเละแล้วนั่น เละ
อืม
หายแล้วครับ ผู้
งูไงในตัวนี้
ตอนนี้หูหนึ่งอยู่เลย หูหนึ่งอยู่อด
มันน่าจะมีสองรู
โอ้ยขันก้นจังสันบ่ได้กินดอกขันก้นนั่นมันจ้องถากออกกว้างๆอย่าสิไปก้นหูจังสันเวลาเจ้าของสิหาหูบ่พอจ้อยเสียจ้อย มันบ่ได้ดอก เมียเจ้าของซื่อ
เหนียว เหนียว เนี่ย โอ้ลงไปนี่
ซื้อตำปลาแซ่บๆกินกันนะ
รับป้าอยู่ไส
ร้านนี้นั่นน่ะที่ย่าเคยไปซื้ออยู่
กลางซอยพุ่นน่ะ
เออ
กลางบ้านพุ่นน่ะ
เออ เราก็ขี่รถจะเข้าไปอยู่ไม่ใช่เหรอแวะซื้อไง ได้หลายได้หรอ
โอ้ดินมันเหนียวครับวะเออ หูหาย นี่บ่หายหรอก แต่ว่าดินมันเหนียวครับ
เธอรับตาเธอรับตาขุดตัวฉันบอกซะไปรับตาขุด หูมันทางไหนก็ไปทางนั้นตัวเธอสิ
ก็ไปทางนั้นเนี่ยขุดอ้อมๆไง
ขุดอย่างเดียวแล้วมาเบิ่งเด้
อืม โอ้ถึงไหนเด้อนี่
ไม่ได้กินดอกกันก็สิมา อาศัยกินก็พอเธอไม่ได้กินดอกบอกซะ อีหลีตายยังเขียดอะ
อืม
ซับเลยหมดเหรอ
กระดองเมื่อกี้เนี่ย
ก็ยังบอกให้รับตาซับก็ยังวะ ไปเรื่อยๆยังวะซับก็แล้วแต่มันล่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เละตุ่มเปแล้ว
เจอแล้ว พ่อขา
หืม มีน้ำ
สร้างบ่มีกบเนาะ
อืม
เฮ้นี่ไงสับตรงไหนหนึ่ง นี่ แต้มสาม เออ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  นีบนีบนีบมันนี่ เออเออเออ เออขี่ไก่ขี่ไก่ขี่ไก่บอก เออเออโอ้โหแม่มึงไปแม่มึงไปแม่ โอ้ย หนีบคน
นี่นี่นี่
โอ้ย ไป
แล้วค่อยไปเอารูนั้น
นี่อดนี่วะ
อย่าเหยียบหูเด้อน่ะหูเป็นไง พูดเป็นไงเด้อ
มันบ่เลิกปานใด แต่ว่า
สาบอดอ้อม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 เอา
แต่ว่ามันไอ้ มันดินมันเหนียว
ถึงจะได้เท่าไหร่สามตัว
อืม เจออีกแล้วครับ ปูใหญ่ โอ้ คุณน่ะ
นี่
มันอีกว่า เกิดมันมีอีก ก็เป็นดินไม่เหนียวล้วนๆทีนะ
เริ่มจะตาลายแล้วเนี่ย
โอ้ดินเหนียว โอ้ดูเหนียว
นี่
ได้แล้วสี่แต้ม
โอ้ย
โอ้กับหน้า
เด็ด
นี่มันนี่
อ่าง
โอ้เสียมบ่ดีเลย เสียมบ่ดีเลย เดี๋ยวมันเฮ็ดให้หัวหายเลย คือเลิกนะมัน เอาได้ เอามา หน้าไหน
นี่ก็ดอก ว้าย
นี่ได้ละ งูใหญ่ ดินก็สิประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ขุดไปดินมันประมาณนี้นะครับ บาง มันเป็นดินเหนียวไหม มันบ่ออกเป็นดินทรายดินล้วนนะครับ ขุดลงไปนี่โอ้โหแทบลงบ่ได้เลยครับ มันเหนียว แต่ว่า ปูมันก็บ่ลึกปานใดครับประมาณศอกหนึ่งแหละครับรูมัน แต่ว่าบ่ไหวแล้วครับ มือพองบด มือ <laughs> บ่ได้ใส่ถุงมือเลยครับ
ใช่เวลา
แดด แดดโอ้โหแดดคักเลยครับเนี่ยครับบรรยากาศเนี่ยตรงนี้มีปู ให้หน้าฟังหน่อย ปูลายเนี่ย โอ้ผู้ใดขยันขุดนี่ ได้หลายคัก นี่ครับบรรยากาศ รอบๆ แถวหน้า แดดคักเลย แต่ว่ามีห้างมดแดงนำเด้ต้นนี้ต้นมองรถจอดอยู่นี่ จักสิมีใครบ่ มีคนย่างหา เอาไม้สาวยาวๆแหย่ไข่มดแดงอยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศ เบิ่งแดดนะครับ แดดร้อนคักเทิงงัวเทิงหยังเพิ่นเอามาเลี้ยงไว้นี่ครับ ฝนมันตกมารอบเดียว นึงครับมันเลย ขุดยากอยู่ปูแต่ว่าน่าจะอยู่ช่วงพุ่นนะครับต้นไม้สองต้นสองต้นใหญ่ อันนี้ทางเข้าไป ทางเขาบ่ออกเข้าไปดอกเพราะว่าเบิ่งแล้วมันแคบ เนี่ย บรรยากาศทางเข้าไป ก็เลยจอดไว้ตรงนี้ดีกว่า เนี่ย มีไข่มดแดงต้นมดแดง โอ้บ่ไหว ได้มื้อนี้ได้ประมาณ เจ็ดแต้มครับหกเจ็ดโต พอละครับซ้ำนี้แหละ <laughs> เอาไว้คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้ย นี่นี่ตัวนี้ เอาเบิ้ง สิได้ปะ เฮ้ยดินล้วนดินล้วน ถึกน้ำมากอะ มีสิทธิ์ นี่ หูปูดูหูอย่างน้อยปะเนี่ย ฮะวด มันคือเขาไปไต่หากใหม่สิ โง่ เขาไปไต่
อย่าจมไปทั่วเด้อ
นี่ก่อน โอ้หูลึก บ่ได้บ่ได้แล้ว สวัสดีครับนี่ครับหลังจาก อันนี้เอ็มร้อยบ่ได้ขุดมาได้นี่ครับซื้อมาใส่ในถังไว้ นี่ครับ ได้ประมาณ
ไม่ตู่ไม่ต้องไปพูดไม่ได้จะเสียฟังนะว่าเธอเป็นคนพูดให้
เจ็ดแปดโต อ่ะ บ่ไหวครับเมื่อยแดดฮ้อนคักผม ก็ซ้ำนี้แล้วครับ ได้ซ้ำนี้พอแล้ว บ่ไหวเมื่อยครับโอ้แดดก็แดดปูหลายอยู่เด้ปูหลายอยู่
เดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ หลังจากได้ ปูมาแล้วล่ะครับบรรยากาศ โดยรอบ บ่ไหวแดดฮ้อนครับดินก็แข็ง ปูหน้ำมือ
นี่แหละเราก็เงียบ
ขุดปู ปูมันมีหลายอยู่เด้แต่มันขุดบ่ไหวเสียมก็บ่เป็นใจ <laughs> เสียมก็บ่ดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมา ขุดต่อหรือเฮ็ดคลิปใหม่ต่อ ครับสวัสดีครับ
รอดูว่าแกจะเอายังไง